เอกสารเชิงหลักการหรือ Concept Paper เป็นเอกสารที่เสนอความคิดริเริ่ม สรุปหลักการ แนวคิดพื้นฐานของโครงการวิจัย ตลอดจนแสดงแนวทางการวิจัยอย่างย่อ เพื่อให้องค์กรที่สนับสนุนทุนวิจัย หรือคณะกรรมการวิจัยพิจารณาเบื้องต้น หาก Concept Paper ได้รับความเห็นชอบ ก็จะนำไปพัฒนาเป็น Research Proposal หรือข้อเสนอการวิจัยต่อไป แม้ว่าเอกสารเชิงหลักการและข้อเสนอการวิจัย จะสรุปแนวคิดพื้นฐานและองค์ประกอบหลักของโครงการวิจัยที่เสนอ แต่ในเนื้อหาเชิงลึก ขอบเขต และวัตถุประสงค์มีความแตกต่างกัน ในระดับของรายละเอียด เอกสารเชิงหลักการมักให้ภาพรวมของโครงการวิจัย โดยสรุปแนวคิดพื้นฐาน วัตถุประสงค์ วิธีการ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง งบประมาณ และลำดับเวลาในลักษณะที่สั้นและกระชับ โดยไม่ต้องลงรายละเอียดมากนัก เพื่อขอความคิดเห็น สร้างความสนใจ หรือขออนุมัติหลักการจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในทางกลับกัน ข้อเสนอการวิจัย เป็นเอกสารที่มีรายละเอียดครอบคลุมมากกว่า โดยให้คำอธิบายเชิงลึกของโครงการวิจัย ตั้งแต่โจทย์วิจัย วัตถุประสงค์ รวมถึงแผนการวิจัย วิธีการ การวิเคราะห์ข้อมูล และการอ้างอิงวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องโดยละเอียด โดยปกติแล้วข้อเสนอการวิจัยจะใช้เมื่อยื่นขออนุมัติจากหน่วยงานที่ให้ทุน หรือคณะกรรมการพิจารณางานวิจัยอย่างเป็นทางการ
หนึ่ง ชื่อเรื่อง กำหนดชื่อสั้นๆที่สื่อความหมาย สะท้อนถึงสาระสำคัญของโครงการวิจัยหรือสอดคล้องกับโจทย์วิจัย สอง บทนำ เป็นส่วนที่กล่าวถึงโจทย์ปัญหา การระบุความสำคัญ ความเกี่ยวข้อง และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากปัญหาการวิจัย ระบุช่องว่าง หรือความจำเป็นที่โครงการที่เสนอ จะเติมเต็มให้ข้อมูลพื้นฐาน บริบท และเหตุผลสำหรับโครงการที่เสนอ โดยมีหลักฐานสนับสนุนอย่างครบถ้วน สาม วัตถุประสงค์ เป็นส่วนที่ระบุว่าจะทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร หรือมีเป้าหมายเพื่อให้บรรลุอย่างไรเป็นข้อข้อ วัตถุประสงค์ควรเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ เกี่ยวข้อง และมีขอบเขต โดยใช้ประโยคบอกเล่า เช่น เพื่อศึกษาความต้องการสารสนเทศของผู้บริหารองค์กร สี่ กรอบแนวคิด เป็นส่วนที่แสดงว่าผู้วิจัยจะประยุกต์หลักการ แนวคิด ทฤษฎีมาใช้ในการศึกษาประเด็น หรือปัญหาอย่างไร ใช้วิธีการวิจัยแบบไหน ศึกษากับหน่วยวิเคราะห์แบบใด กรอบแนวคิด มาจากการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งจะทำให้ทราบสถานะปัจจุบันของความรู้ ห้า วิธีการวิจัย เป็นส่วนที่ให้ภาพรวมโดยย่อของระเบียบวิธีวิจัย แนวทางการวิจัย การออกแบบการวิจัย วิธีการรวบรวมข้อมูล และเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูล หก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เป็นส่วนที่ระบุผลลัพธ์ที่คาดการไว้ อาจเป็นผลกระทบองค์กร ความก้าวหน้าเชิงวิชาการ การแก้ไขปัญหา หรือเป็นประโยชน์ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง เจ็ด งบประมาณ ระบุงบประมาณคร่าวๆของโครงการวิจัย โดยอาจแบ่งเป็นหมวดต่างๆ เช่น ค่าใช้สอย ค่าจ้าง ค่าตอบแทน ค่าวัสดุ และปรับประมาณการงบประมาณตามขอบเขต และความซับซ้อนของโครงการที่เสนอ โดยทั่วไปแล้ว การจัดทำเอกสารเชิงหลักการมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสร้างแนวคิด ขั้นตอนนี้เกี่ยวข้องกับการระดมความคิด และระบุประเด็นที่น่าสนใจสำหรับการวิจัย สอง ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยรวบรวม วิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อ งานวิจัยที่คล้ายกัน เพื่อหาช่องว่างของความรู้ สาม วางโครงร่าง โดยตรวจสอบว่าหน่วยงานผู้ให้ทุน หรือสถาบัน ที่จะขออนุมัติงานวิจัย ว่ามีการกำหนดองค์ประกอบของเอกสารเชิงหลักการอย่างไร หากมีแบบฟอร์ม ก็นำมาใช้เป็นโครงร่างของการเขียนได้ สี่ ลงมือเขียนตามโครงร่างที่วางไว้ จนเสร็จเป็นฉบับร่างของเอกสารเชิงหลักการ ห้า การทบทวนและแก้ไข ด้วยการนำเอาเอกสารเชิงหลักการฉบับร่าง ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ ให้คำแนะนำ แล้วนำข้อเสนอแนะที่ได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง พิสูจน์อักษร จัดรูปแบบ ให้รัดกุมยิ่งขึ้น ก่อนจัดส่งหรือนำเสนอต่อแหล่งทุน หรือคณะกรรมการพิจารณา
การจัดทำเอกสารเชิงหลักการเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการวิจัย เกี่ยวข้องกับการวางแผนอย่างรอบคอบ การเรียบเรียงแนวคิดหลักและองค์ประกอบต่างๆของโครงการวิจัยอย่างเป็นระบบระเบียบ ดังนั้นเมื่อเขียนเสร็จควรมีการทบทวนและแก้ไขหลายๆครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเขียนได้ชัดเจน รัดกุม สมเหตุสมผล อาจขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญอื่นๆ เพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น บางหน่วยงานที่ให้ทุนอาจมีการกำหนดแบบฟอร์มสำหรับการเขียนโดยเฉพาะ นักวิจัยอาจต้องจัดรูปแบบใช้ฟอนต์หรืออ้างอิงตามมาตรฐานที่กำหนด เมื่อทำเช่นนี้ก็จะทำให้ Concept Paper มีโอกาสได้รับอนุมัติให้ทำเป็น Proposal ได้มากยิ่งขึ้น